ออกซิเจนหน่อย วิตามินซี
ออกซิเจนอีหยังวิตามินเดี๋ยววะนะ
วิตามินซีโอ้ยออกซิเจน
โอ้ย แสบตา
คุณนี่ลุยนะเข้าโรงพยาบาลพูดออกซิเจน งงมากเลยไปเที่ยว อยู่ไปนอนโรงพยาบาล take care นะคุณนิลุยนะไปเป็นกำลังใจคุณนิลุยด้วยนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วนะ เมื่อเช้าเห็น คุณแพรด้วย บล็อกเลยครับไม่บล็อกแม่ไม่บล็อกครับเพื่อเขาจะมาเม้นอะไรอีกผมจะได้
จะตามหาตัวไม่เจอต้องบอก
save ไว้ save หลักฐานไว้ได้เดี๋ยวตามจนไม่เจอครับแม่ ปล่อยครับ อย่างน้อยครับเป็นคนในจำนวน 7,000 กว่าคนที่เข้ามาดูครับ
อุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
แต่ที่หลังไม่จำเป็นนะครับ
เสื้อสวยมาก
เท่ฉันบอกแล้วว่า คุณเป็นคนที่แบบหุ่นแบบ mass อะ แต่งแล้วก็ได้อยู่แล้ว ผมนี่เป็นคนเจ้าเนื้อ แต่งขารัดไม่ได้มีน่อง ชอบใส่กางเกงขากระบอกหน่อย
เสร็จแล้วนะ ได้กระเป๋าปะ แล้วก็ถือกล้องให้
นะครับ
ไปลากกระเป๋าค่ะว้าค่ะ
อยากจะเจอเนื้อคู่จะได้มาเจอเนื้อคน
เห็นว่าอุบัติเหตุมันว่างมันได้ไหนนั่นแก้ว
ฮะ
เห็นว่าอุบัติเหตุมันว่าง
ใช่โอเคจ้าเดี๋ยวจะเข้าไปไลฟ์สดแล้วนะคะโอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังยาว
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีอีกหนึ่งรอบครับผมก่อนที่เราจะลงทุกคนบอกเข้ามาลง
ใช่ เดี๋ยวจะลง มาพิมพ์ด่าเขาว่าบักกล้วยพะนะโอ้เนาะมันเป็น คนประเภทจังไหนจังสิมาด่าคนจังสิ
ที่ไหนล่ะ
นี่แล้วสั้นไลฟ์สดเนี่ยมาพิมพ์ด่าว่าบักกล้วย
เมื่อไหร่สดไม่หาใจ
มันต้องโตมาในสังคมแบบไหนมันถึงแบบ
คุณเนอร์บอกว่า เขาบอกว่าตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับผมทุกคน
เอา
แม่
ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูเขาสิมาด่าเขาได้ยังไงโตมายังไงที่ว่าล่ะ
ถามหา
แม่ทำหาวินเนอร์นี่ไง โอ้ย
เฮ้ยพี่น้องมาแล้ว ฟื้นแล้วจ้าทุกคนเมื่อคืน ขอบคุณร้านบุรีรัมย์ด้วยนะครับเครื่องดื่มเต็มที่มาก
ใช่เมื่อคืนนี้เขาดื่มแทนคูเตอร์แทนซันแต่เมื่อวานหันไปถามว่าไหวไหมนะครับที่จะดื่มต่อสุดท้ายให้เขา
ใช่
enjoy ด้วยความเมื่อวานเขาเป็นห่วงพี่อุ้ยเลยจะอยู่บอกว่าไม่ได้หรอกกลับมาเลย
ใช่ใช่ใช่ เป็นห่วงพี่อุ้ยแม่สิยู
ใช่
นั่งสิยูบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเนอะอยู่เป็นเพื่อนพี่อุ้ย
เพราะว่าถ้าอยู่ก็คือไม่ไหวแน่นะครับ
โอวินเนอร์เป็นสุภาพบุรุษของพี่อุ้ย
คืออย่างเงี้ยซันไม่กินเหล้าใช่ไหม
อืม
กูเตอร์ไม่กินเหล้า
อ๋อ ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาพันแก้วมากเสีย
อืม
แมน
วินเนอร์รับผิดชอบหมด
ไอคนนี้ก็แบบลูกเกรงใจไง คือนั่งบ่ได้มีเทคนิคในการกินเหล้านั่งบ่ได้เป็นคนกินเหล้ากินเบียร์เก่งปานนั้นนะ
อืม
ใช่ก็เลย
เสียนะ
บางคนว่าเฝ้าเอาสิไหมว่าเฝ้าแก้วไหม
มาเฝ้าแก้วคือต้องกินต้องกินให้เบิ่งกันสินะพี่ไก่
เออ นั่นก็
เออแต่
บานนี้พอสั้นบ่กินสั้นก็บอกว่า
ภาษา
ผมบ่กินซุเปอร์บ่กิน
ใช่แล้วก็เลยถามว่าไหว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 นะแต่
วินเนอร์เลยรับจบ
นะวินาทีตอนนั้นคือมันไอ้นี่มันไปแล้วไงแล้วเมื่อคืน คือเข้าใจว่าคนที่แบบ มันเหมือนในความที่ว่ามันแรงจริงๆอ่ะบางคนก็หลับไปเลยนะเราเข้าใจเลยแบบเฮ้ยแบบหนักจริงๆนะถ้าอย่างเรานี่คือไปนิดหนึ่งอะเขาคงจะ
อืม
แต่ตอนอยู่ร้านนะมันก็
ร่วงไปแล้ว
ประคับประคองชีวิตได้อยู่แต่พอขึ้นรถบัดนี้มัน
อืม คือรถมันวิ่งรถ
ขึ้น
อ่
นั่นแหละ
รถยิงได้บัดนี้
า
นอน
รถมัน
ใช
ไม่ได้ยิ่งนอนยิ่งเวียน่บ้านเนี่ย
ไม่เอานอกเมื่อไหร่เลยครับอยู่ข้างรถนี่หมุนแบบโอ้ย
พี่ไก่ร้านนี้ค่ะ อุ้ยไม่ใช่ เสยแบบ
บางเมื่อกี้ก็ลงคลิปแบบ enjoy ไปบางท่านเขาแบบเป็นห่วงภาพลักษณ์เพจวินเนอร์
อ๋อ ไม่เป็นไรภาพลักษณ์ผม
ภาพลักษณ์เพจวินเนอร์อะไรอย่างงี้ผมก็เลยบอกว่า
ไม่เรามันเราแกล้งกันแบบ
ผมก็เลยบอกแกงกัน
ปกติ
ไม่เพราะว่าเราต้องบอกว่าแฟนคลับบางคนอ่ะ
พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติใครมองลบก็ปล่อยเขาไปเถอะ
เข้าใจ
ผมก็เลยแบบด้วยความสบายใจก็เลยลบให้นะครับ
เออ
ลบแล้วเหรอ
อืม
ลบสลบสลบเพราะว่ามองว่า บางท่าน sensitive ความแบบความแม่แม่เขาก็แบบ แบบนี้แบบนี้ไงแต่อย่างผม
โอ้
แม่เอ้ยกินตำบักหุ่งมันก็กินตำบักหุ่ง
สองคนอย่างเงี้ย อย่างผมสองคนนี่คือ enjoy อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เป็นห่วงเราก็ดูแบบความสนุกพอดีพอดีอยู่แล้วแต่เราก็ด้วยความสบายใจแม่ๆด้วยไงเพราะว่าด้วยความรักซันเข้าใจนะเพราะว่าซันเคยเป็นในมุมแบบนี้เมื่อก่อนเราต้องถามตัวเองด้วยผมจะว่าอย่างเงี้ยเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเตะบอลไปกับเพื่อนพี่ไก่
อืม
อืม
แล้ว feel ประมาณว่าเพื่อนอ่ะเหมือนประมาณว่าดึงกางเกงแหละแต่มันเป็นเรื่องปกติที่แข่งบอลไงแล้วทางแบบเมื่อก่อนแม่ๆเขาก็เหมือนแบบ
อ่าอ่า
ผมมาเข้าใจ
คือผู้หน่อยผู้หญิงเปิดกระโปรงกันไม่ว่าผู้ชายดึงส่งกัน เออ
get feel ประมาณนั้นทางก็เข้าใจก็เลยแบบ หลบให้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นครอบครัวเดียวอยู่แล้วแสงทอง
อืม
ทุกคนบอกว่า องค์ทาพิเนอร์จังเลย <laughs> ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผมเขาสดใสเช่นเดิมแล้วครับ
ใส่แล้วครับ
บ้านก็ขึ้นไม่ได้ห้องนอนก็ขึ้นไม่ได้ปูนอนตรงนี้แหละ
ไม่ต้องสงสัย
แล้วเมื่อวานมาเต็นท์อันเนี้ย
ไปไหนไม่ได้
อยู่แบบอยู่บนหนังฉายอะ
นี่ไงพี่ไก่
แต่ว่าเมื่อคืน
หนังแบบ
พี่ไก่ร้านนี้ที่ผู้ชมบอก
ลมนะพี่ว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน
อะไรเนี่ย มันแบบเลยไหมล่ะมันไกลนะเนี่ย
ไปเข้าไปเลยป่ะ
เอออันแบบ
เข้าไปเลยป่ะ
ไปนะห้องสีอะไรอีกคนบ่เนี่ย
40 โลอ๋อใช่ใช่นี่พี่ไก่ปักหมุดเลยก็ได้นะนี่
เออมาเอามา
มาพี่ไก่ปักหมุดเลย อัน เดี๋ยวก่อนสีร่องขออนุญาตเปลี่ยนหมุดเป็นปักอันนี้ได้ไหมคะทุกคน อ่ะที่เราไปทำบุญมานั้นที่เราไปถวายเทียนพรรษาใช่ไหมทุกคนแบบที่นี่ วัดเพิ่นน่ะ
วัดปารีส
อ่ะ วัดปารีสเพิ่นไฟใหม่ ไฟ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
วัดที่
คือ เหมือนประมาณว่าท่านจะมี
พี่ไก่เนี่ย
เพิ่นก็บอกอยู่นั่นแหละว่าสิเฮ็ดศาลาใหม่แต่เฮาก็บ่ได้ว่าจังซั่นล่ะ
ใช่เราอยากร่วมทำบุญ
ไหนๆเราได้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญกับเขาวันนั้นแล้ว คือไปคอนเสิร์ตไปอะไร
พี่ไก่แคปแล้วก็ไปคอมเมนต์เดี๋ยวแพรจะปักหมุด เดี๋ยวไปคอมเมนต์ เลขบัญชี วัดบ่
ใช่
เลขบัญชีวัดเลย
โอ้ยน่าสงสารนะ
ตรงไหนอ่ะอันนี้อยู่ไหนเนี่ย
แต่เราเอาจะไปคอมเมนต์เลย
อันนี้พี่ผม
เขาคือของใครอ๋อภัทรนันท์
อยู่หน้าเฟซข่อยอยู่หน้าเฟซข่อย นี่เลย
นี่
ทางเราก็จะร่วมทางเราก็จะร่วมด้วย
ใช่ที่หนู ที่เขาปรับที่หนูประมูลชุดมาเมื่อนั้นแหละพี่น้อง
อืม
หนูก็ทำบุญหมดเลย
ของพี่ก็ร่วมด้วยอีก200ยูโรของบอสเออีกก็น่าจะ3รวบรวมไปรวบรวมมาเดี๋ยวเราจะโอนเข้าบัญชีนี้ มัน ไปยังไงอ่ะ
ใช่เจ้าอยู่ใส่เจ้าเจ็บเจ้าสิก็ปีอยู่ใส่
รูปพี่อยู่ในอัลบั้มรูปไหมมัน
หมายถึงอ๋อหมายถึงว่าเลขใช่ไหมพี่ยังไม่ได้
เอา
ใช่
เอาออกมา
มาดิล่ะเอามาดิล่ะพี่มาดิล่ะ
เอาลิงก์นี่ออกก่อน
เออเดี๋ยวค่อย
นี่ไง ของพระอาจารย์เราก็จะโอนตรงนี้เหมือนกัน
โอ้ยจะนั่นหรอบัด
แต่จังหวะมันต้องยังไงอ่ะมันไม่ได้เดเลขมันต้องเอาไปทั้งหมดแบบนี้แพลว
เอางี้ไหม
มันต้องเป็นรูปขึ้น
เรา
เราค่อยโพสต์
ใช่แล้วค่อย
เอาไปโพสต์เอา
เราค่อยโพสต์ดีกว่าแต่เรา
โพส
เราไปแกะเป็นเลข
บอกในนี้ก่อน นะคะวัดที่เราไป
เพราะว่าเรามีแม่ที่อังกฤษก็ร่วมมาวินเนอร์คูเตอร์พี่อุ้ยทุกคนร่วมกันหมดเลยที่ไปวันนั้นก็คือตามจิตศรัทธา
ใช่ใช่
ก็หลักๆก็จะอยู่ที่แพรวซันพี่แล้วก็พี่เอเป็นตัวหลัก
ใช่ค่ะ คืออย่างสี่พี่น้องคือเฮาไปนี่เฮา มาดามไก่อ่ะพี่เม่จังซี่นะคะเพิ่นไปร่วมแบบจัดกิจกรรมให้กับทางวัดเหมือนกับเป็นการได้ร่วมทำบุญด้วยแบบที่นี่เฮาสองคนก็ได้ไปถวายเทียน ซึ่ง พอเราไปเสร็จ คือหลังจากนั้นมีข่าวมาว่าไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหม แต่ก็มีบางคนที่เอาไปสร้างประเด็นเกี่ยวกับว่าเป็นเพราะซุ่มซูไปอันนั้นอันนี้เป็นเพราะว่าพวกเราไป
ก็แล้วแต่เขาซะ
ก็แสดงว่าคือ
พิจารณาเอาเขา
ไม่ใช่แค่เราไปทำบุญนะครับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะมากมาจากอเมริกาแม่นค่ะถ้าเจ้าด้ามขอแสดงว่าเจ้ากับเมาร่วมทุกคนที่ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
สิดาผู้อื่นเบิด
ทุกคนใจคนน่ะ
เข้าใจบวกซะ
เข้าใจบวกเข้าใจบุญแต่ว่าคุณคิดอกุศลคือไม่เป็นไรคุณก็ตามนั้นแหละแต่ว่าที่เราพูดเนี่ยคือ มาจากอเมริกากับลูกศิษย์เพิ่น
แมน
คือทุกบินมาคือหลายหลายคนมาก
เข้าพรรษาน่ะ
ใช่มันเป็นบุญเข้าพรรษา ของวัด นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้นิ่งนอนใจพอเราเห็นอย่างเงี้ยเหมือนเราได้ไปทำบุญแล้ว
ใช่แล้วก็ไปบอกบุญตอนนั้นเรา
คือเอาตรงๆอ่ะ
อืม
ทำงานอยู่อังกฤษเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม
คือในมุมของเรานะครับซึ่งทุกคนจะเป็นผู้จัดหรือว่าใดทั้งสิ้นเราไปมอบความสุขเราไปเสียงเพลงร่วมและร่วมทำบุญกับวัดการที่เราไปแบบเนี้ยในมุมผมนะที่ผมพูดขึ้นมาผมมองว่าสิ่งที่คนไปปั่นเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้
อ่ะ
เราทำอะไรพี่ไก่เขาก็ปั่นหมดแหละ ในมุมนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่อย่างนี้เขาก็ปั่นให้เป็นอีกอย่างเพื่อให้คนสับสนในข้อมูล หลายๆอย่างหัวอกแต่ละคนมันก็มีหัวอกและความรู้สึกเหมือนกันหมดแต่เราห้ามใครไม่ได้เพราะเอาเป็นว่าเมื่อเหตุมันเกิดแบบเนี้ย ทุกๆคนที่ครั้งที่แล้วที่เขาไปเขาไปร่วมทำบุญเช่นตัวเราด้วยเรารู้อยู่แก่ใจเราไปมอบความสุขเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ในวันที่มันเกิดขึ้น อย่างที่พี่กาบอกเกิดขึ้นระหว่างที่แพรวไปอังกฤษเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะช่วยวัดได้ เราไม่ได้ไปกับตัวแต่เรามีสื่อออนไลน์ที่เรามีแฟนคลับ
อืม
ที่ของเราเนี่ยที่จะช่วยทางวัดได้ทำบุญได้
อืม ใช
อย่างน้อยสิ่งที่ทุกคนจะทำกับเราเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์นะครับ
่
ค่ะ
เราจะให้ทุกคนร่วมทำบุญกับเราหนึ่งมันเป็นสะพานบุญด้วยกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูโพสต์แล้วกันเนาะ
วัดต่างแดนที่มาอยู่ประเทศไกลๆแบบนี้อย่างน้อยก็ยังเป็นศาสนาพุทธที่เรานับถือนะครับ
ใช
สายพุทธนะผมหมายถึงสายพุทธนะเอาเป็นว่าถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์เนี่ย
่ เดี๋ยวเราโพสต์
เดี๋ยวเราจะไลฟ์เดี๋ยวเราจะโพสต์แล้วก็จะ
แล้วก็ช่วยกันแชร์นะคะ
ช่วยแชร์ฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ถ้าอยู่แบบถ้าอยู่เมืองไทยบางคนกับบ่ฮู้จักว่าสิโอนแบบใดนะคะ
ครับ
คนที่อยู่เมืองนอกนะคะกะถ้าไทยเฮาอยากร่วมทำบุญเฮาอยากซอยกันเฮาก็ ซอยๆกันหรือว่า คนใดที่อยู่ไทยอยากทำบุญก็อาจจะมีเพื่อนที่เมืองนอกก็อาจจะบอกเพื่อนเพื่อเฮ็ดบุญเพื่อหยังประมาณจังซั่นก็ได้
เพราะบัญชีนี้เป็นบัญชีวัดเลย
ใช่หนูก็บ่เคยโอนเงินเมืองนอกคือกันหนูก็เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าหนูก็ฝากมาดามไปแล้วเรียบร้อย
อืม
แต่เราต้องไม่แกะเลขนะพี่
อืม พี่ อาจจะเบิ่งอันนี้ดูเดี๋ยวได้จะโทษอันนี้ดู เขาส่งอันนี้ให้เมื่อกี้มันอยู่ในไลน์ อ่ะ Map Google Map
อือหือ
เดี๋ยวเด้อ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากที่ซันลงไลน์นะครับเดี๋ยวซันจะ
นี่บอก
บอให้
อีก
เอานี่บอก
ต้องไปใส่คาเพอยู่ในหันในห้อง
ภาพหนึ่งเดี๋ยวจะโพสต์นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปกินแบบ
ไปเปิดใส่รถ
ไปกินข้าวด้วย
เดี๋ยวพี่ไก่เปิดอันนี้ก็ได้เดี๋ยวพ่อจะ ให้พี่ไก่โทรหาคุณก่อน ขอบคุณนะคะใครจะไปพอกันที่สวีเดนค่ะพี่น้อง
ครับไปเจอที่สวีเดนได้หรือว่าท่านใดที่ไปเที่ยวเราก็
ไปเจอกันที่สวีเดนนะคะ
พี่เอเปิดแล้วนะของสวีเดนอ่ะ
กลุ่มวอลนะครับ
จ้ะ เรามีกลุ่มสวีเดนต่างหากนะคะทุกคนเป็นกลุ่มคอนเสิร์ตนะคะทุกคนจะได้ชมบรรยากาศแบบบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่มาก
สองงานใหญ่สองงานใหญ่ที่สุด
ใช่ เดี๋ยวพ่อ
แล้วมีเสือกันหนาวไหมบอ
มีค่ะ มือนี้หนาวเป็นบอลนี่เจ้าจังใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้
แมนเย็นวันนี้เย็นเดี๋ยวพี่ไปดูองศาก่อน โอ้ยเขาย้ายเสาเราไม่โอเคเลย ปกติเสาอุณหภูมิเราจะอยู่ประตูพอดี
พี่มีนี่ไหม
ช้า ก็ปีแม่ไม่รู้สิลูก ว่าไงครับซัน
พี่มีน้ำยาล้างเล็บไหม
มี
ผมขอยืมหน่อยจะลบอันนี้
จะทำอะไร พี่ไก่โทรหาพี่เขาให้หน่อยแพลโทรหาเขาไม่ติด ที่บอกว่าจะให้แพลไปกินข้าวที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วพี่ไก่เป็นคนพี่ไปจะพาไป
เขาไม่มี Messenger ให้ใช่ไหม
หนูหา Messenger เขาไม่เจอเขาทักมาอยู่แต่หนูหาไม่เจอ
ซันนี่แอลกอฮอล์ซันจะเอาแอลกอฮอล์หรืออะไร Hello I am Thai Can I speak with Thai สวัสดีค่ะ ไก่นะคะไก่อยู่เนเธอร์แลนด์พอดีไก่เจอพี่เขาเมื่อคืนที่งานที่ร้านบุรีรัมย์นะคะ งานคอนเสิร์ตนะคะพอดีพี่เขาชวนไปทานข้าวที่ร้านเลยอยากจะขออนุญาตคุยนะคะ
แพรวพราว <laughs> แล้วพี่ก็ทักเพราะทักมาหนูหาไม่เจอเป็น
แคล หาไม่เจอ
ที่ทักมานะ
กำลังว่าอีกสักพักหนึ่งจะออกก่อนที่จะไปส่งน้องค่ะพอดีน้องไปขึ้นเครื่องที่บรัสเซลแล้วทางผ่านพอดี
ออกเลยอีกประมาณ
แต่เลยว่าเดี๋ยวไปแวะ พี่เล็กชวนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงแกปักหมุดไปเราจอดรถที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ parking อยู่ใกล้ตรงนั้นนะ
โอเคเดี๋ยวเราออกไปเลยก็ได้
โอเคให้ไก่ไปจอด parking ไก่รบกวนขอชื่อ parking ได้ไหมคะมันชื่อว่า parking อะไรคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ อ๋อ ฮะ
คุณปาร์ต
นี่น้ำบัตร
มันต้องจอด parking อ๋อโอเคไง ครุนครุนคือตัวเขียวใช่ไหมคะ คุณเขียวเนาะ ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไก่ไปจอดที่ครุนปราดนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ติดต่อคุณพี่เล็กนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พอพี่เล็กอะไลน์มา
เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วเราค่อย
โอเค ถ้างั้นเราเก็บกระเป๋าขึ้นรถเลยไหม
ได้แล้วเราค่อยไปหาที่จอดรถแถวนั้น เขาบอกให้เราจอดครุนปราด
ขอบคุณค่ะพี่จอยขอบคุณค่ะแต่ก่อนรู้สึกเฉยๆแต่ตอนนี้รู้สึกรักแพรวๆจริงๆรักกับทุกอย่างเจอกันสวีเดนเจอกันค่ะพี่จอยเจอกันค่ะสวีเดนเจอกันนะคะ มาทักทายกันได้นะคะทุกคน มาทักทายกันได้เราอยู่2 วันเลย18 19 18 19เจอกัน FC กุดชุมขอบคุณค่ะ ซันจะล้างอะไรอ่ะล้างรองเท้าเหรอ ซันเสร็จยังอ่ะ ปะเอากระเป๋าขึ้นรถค่ะ
เรียบร้อย น่าอาบน้ำเลยนะเอ้ยแต่มีนี่อยู่
วินเนอร์ไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ไปกินข้าวเหรอ
กินแล้วครับ
อ๋อ
มีสบู่อยู่
อ่า
แต่ที่สระหัวไม่
มีอยู่มีอยู่
มีของตัวเองปะ
มีอยู่
มีสบู่ข้างบนเลยว่าไปเอาสบู่มาให้พี่สักพี่ลูก
มี มีอยู่
สบู่ข้างบนเราไม่มีสบู่อยู่ห้องนี้เลยเหรอ
มีอยู่ครับพี่
ซันไปอาบข้างบนไหม
วินเนอร์กับอะไร
วินเนอร์ไปอาบข้างบนไหม
นอนนี่เหรอเมื่อคืน
ไม่ วินเนอร์ไปอาบข้างบน
ผมมีของอยู่ครับ
โอเค
เอามาจากไทยอยู่ครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บแล้วเดี๋ยว
มีคนส่งลิงก์ปะเนี่ย
เราจะลงละ ลิงก์อันไหน
มันเกินแล้วนะเนี่ย
แอด ใช่เกินแล้วแอดต้องเดี๋ยวทุกคนรอนะครับใครที่เข้าเดี๋ยวเราให้แอดมินอนุมัติเขาทำงานด้วยไง
มันเกินแล้ว ค่ะเดี๋ยวให้แอด มินอนุมัตินะคะ
แล้วอีกคนหนึ่งเขาก็คลอดลูกไง พี่อุ๋ยอะ
อ๋อเตรียมเงินติดมาอะไรรอได้จ้าขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ แม่อ๋อยสารคามทักค่ะขอบคุณค่ะแม่อ๋อยแม่อ๋อยแม่อ๋อยเตรียมชุดแล้วนะแม่อ๋อยอ่ะ แม่อ๋อยบอกเตรียมชุดแล้วงานแต่ง แม่งานแต่งช่วงเช้าหนูจะเป็นธีมสีอ่อนๆสีชมพูอ่อนๆใช่จะบอกไปว่าช่วงเช้าทำบุญ
ไม่เดี๋ยวเราค่อยโพสต์บอกอีกทีนึง
ตักบาตรแล้วก็พิธีเช้าที่รังสิตก็จะเป็นชุดสีชมพูอ่อนๆนะคะ
ยังไม่กินเลย
เป็นออกแนวแบบอีสานอีสานบ้านเฮ้า แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นธีมสีฟ้าเป็นงานเลี้ยงที่ เราจัดแบบ อาจจะเป็น private แต่เราก็จะมี การ์ดเรียนเชิญทุกคนนะคะเดี๋ยวกลับไปนี้เราไปถ่าย ที่สวีเดนนะคะที่เราจะไปเนี่ยก็คือ ไปก่อนเนี่ย เราจะพาทุกคนไป ชมบรรยากาศ
ครับ
แล้วก็จะมีกันแบบถ่ายรูปที่จริงเราอยากถ่ายรูปแบบพรีเวดดิ้งไปเลยไปด้วยเลยเดี๋ยวดูเวลาก่อน ว่ามันจะมีเวลาไหมจะทันไหม แต่ถ้าแบบ เราถ่ายแบบเก๋ๆชิคๆอะไรเงี้ย แบบนั้นดีกว่า แต่ถ้าเราจะไปหาชุดถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยก็คงไม่ทัน แต่เราอาจจะหา reference ถ่ายแบบชิคๆแบบสบายๆเงี้ยถ่ายเก็บไว้เพื่อที่จะแบบ เอาไป ใช้ในวันแต่งนะคะ ทุกคนก็รอชมบรรยากาศ ในไลฟ์นะคะ ชมพูออกกะปิได้ไหมได้ค่ะแม่ เขาเรียกเป็นสีอะไร สีพาสเทลเหรอสีอะไร อะไรอ่ะ แม่เอามาฝาก มันสิไปแต่สว่างเศร้าติจ้าประสัน แม่ต้องไปช่วงเย็นด้วยสิแม่ แต่ช่วงเช้าน่าจะรองรับคนไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่า เนาะ
ที่บ้าน
ใช่เป็นน่าจะเป็นแบบ พื้นที่บ้านมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ จำกัดนิดนึง ไม่หมดหรอก ไอ้อ้วน
ไม่ค่อยสันทัดของหวานเอาแค่มันแบบกระชุ่มกระชวย
เหรอ ที่อย่างนึงอยากให้หวานจังเลย
อยากไปงานแต่งงานเชิญชวนครับถ้าว่างมาครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนเราต้องเดินทางละ
โอเค
ทุกคนครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับใครที่จะไปเที่ยวสวีเดนกับเรานะครับเรามีกลุ่ม
อ้าว
วอล์กไว้นะครับด้านล่างนะครับ100 บาทแล้วก็มีเปิดกลุ่มของที่คอนเสิร์ตของแพรวพราวแยกไปด้วยนะครับ
อืม
อาจจะเป็น2อย่างก็ทุกท่านใครสะดวกยังไงก็ อยู่ที่ทุกท่านนะครับ
อืม
ซันก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับนี่นะครับสวัสดีทุกคนนะทุกคน
อืม
ส่วนเรื่องทำบุญเดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราจะโพสต์แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะ
อ้าว
ขอบคุณครับ